หมาแมวเนี่ย เราทำให้เลยได้ นะครับ แต่ว่า ไอ้โครงการต่างๆเนี่ยนะครับ ที่ท่าน นำเสนอมาเนี่ย ผมไม่อยากจะเพราะว่าเท่ากับเป็นคน เราเป็นคนในพื้นที่นะที่จริงเราอยากจะเข้าไปทำให้ให้ได้ทั้งหมดอะ แต่นี่ว่ามันอยู่ในเขตรับผิดชอบของนิตินะครับ อันนี้เนี่ย ก็ต้องดูว่าโครงการที่ท่านขอมาเนี่ย เราช่วยได้มากน้อยแค่ไหนแต่ ผมมีความคิดอะนะ อยากจะช่วย แต่ผมต้องมาเปิดระเบียบมากด ดูนะข้อบังคับต่างๆเนี่ย เออถ้าตรงไหนช่วยได้เห็นไหมว่าที่ผมเอาเครื่อง เด็กเล่นอ่ะ อันนั้นเขาก็ไม่ให้นะ ที่อื่นไปดูว่าไม่มีที่ไหนให้ได้ นะครับแต่ผมก็ตัดสินใจให้ไป เพราะเราถือว่าเออตรงนั้นก็เป็นชุมชนเหมือนกัน นะครับแล้วก็เป็นคนในพื้นที่เหมือนกันตอนนี้ ก็ลงไป ก็ก็เราก็ดูอ่ะ พยายามอยากจะทำให้เหมือนกันทั้งหมดอ่ะให้เหมือนกระทั่งอยู่ข้างนอกอะไรเนี่ยแต่นี้ว่าระเบียบและกฎข้อบังคับที่ท่านทำไว้อ่ะ ของนิติอ่ะนะ มันทำให้เรา เข้าไปทำไม่ได้เพราะเหมือนเป็นการปิดกั้น ตัวเองนะครับวันนี้ผมได้มีโอกาสเชิญพวกท่านเข้ามาคุยในวันนี้นะครับว่า ก็ให้ให้เป็นคำร้องอ่ะนะเขียนมาเขียนมาได้เลย จากตรงนั้นนะครับทุกทุกนิติเนี่ยทุกหมู่บ้านเนี่ยนะครับเขียนมาได้เลย แต่ที่อันไหนทำได้ผมทำเลยมันเก่าตังเยอะไม่มีปัญหาแต่ตอนนี้ถ้าทำว่าผมติดคุกผมก็ไม่เอานะ